สวัสดีค่ะนักเรียน วิชานี้นะคะเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องของการใช้ปฏิทินบอกวันสำคัญนะคะ ในหนังสือของนักเรียนจะอยู่หน้าที่ 11 นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องของปฏิทิน คำนี้นะคะอ่านว่าปฏิทินนะคะ เดี๋ยวเรานักเรียนฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ ปฏิทิน อ่านว่าปฏิทิน ปฏิทินนะคะคืออะไร ปฏิทินนะคะเป็นเครื่องมือที่ใช้ ในการบอกวันเดือนปีนะคะ แล้วก็วันสำคัญต่างๆ อย่างเช่นวันสำคัญทางศาสนา อย่างเช่นวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา หรือว่าวันสำคัญ อื่นๆนะคะ อย่างวันฉัตรมงคล วันจักรีนะคะ นอกจากนี้นะคะ ปฏิทินเนี่ยก็ยังช่วยเตือนความจำของเรา เช่นการจดบันทึกที่เราจะต้อง ทำลงไปในปฏิทินนะคะ เพื่อจะช่วยให้เราเนี่ยจำวันสำคัญต่างๆได้ แล้วก็ลำดับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ค่ะ สไลด์นี้นะคะก็ มีเอาปฏิทินมาให้ดูนะคะ เป็นปฏิทินปีพ.ศ. 2564 นะคะ หรือว่าเป็นปีปัจจุบันนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ 1 ปีเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 เดือนนะคะ เดือนที่ 1 ก็คือเดือนมกราคมนะคะ คำว่าคมเนี่ยนักเรียนสังเกตนะคะ คำว่าคมเนี่ยจะลงท้ายทั้งหมด 31 วันนะคะ ส่วนคำว่ายนนะคะ เดือนที่มีคำลงท้ายด้วยยนเนี่ยจะมีวันทั้งหมด 30 วันนะคะ ใน 1 ปีเนี่ยก็จะมี 12 เดือนใช่ไหมคะ 12 เดือน แต่จะมีเดือนหนึ่งนะคะที่ไม่ลงท้ายด้วยคม และก็ไม่ลงท้ายด้วยยนนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าคือเดือนอะไร เดือนที่ไม่ลงท้ายด้วยคมและยนนะคะ ก็จะมีเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะ จะมี 28 วันนะคะ หรือว่าบางปีนะคะ ก็จะมี 29 วันค่ะ ค่ะมิตรเอาตัวอย่างของปฏิทินเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2564 ให้ดูนะคะ ว่า ในช่องแรกเห็นไหมคะนักเรียนเขาจะมีวันอาทิตย์เกิดขึ้น เป็นวันแรกนะคะต่อมาเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ปฏิทินเนี่ยก็จะบอกวัน ปฏิทินก็จะมีหลายประเภทนะคะคือบอกวันสำคัญต่างๆนะคะ อย่างปฏิทินที่มิตรยกมาวันนี้นะคะก็จะบอกในเรื่องของวันสำคัญนะคะวันที่3นะคะวันที่3ที่ตรงกับวันพฤหัสนี้นะคะก็ตรงกับ เป็นวันอัฐมีบูชานะคะหรือว่าวันพระ นะคะ ส่วนวันที่9วันที่ตรงกับวันพุธนี่นะคะก็เป็นวันพระนะคะ ส่วนปฏิทินส่วนสไลด์นี้นะคะก็เป็นปฏิทินของเดือนกรกฎาคมนะคะ วันที่1เนี่ยเราก็จะตรงกับวันพฤหัสนะคะ วันที่1ของเดือนหน้าใช่ไหมคะ เป็นวันสำคัญอะไรคะนักเรียน วันลูกเสือแห่งชาตินะคะส่วนวันที่2เนี่ยก็จะตรงกับวันพระนะคะ วันที่4ก็คือวันชาติอเมริกานะคะแล้วแต่นะคะปฏิทินเนี่ยมันก็จะแล้วแต่ว่าเขาจะระบุข้อมูลอะไรสำคัญลงไปนะคะอย่างวันสำคัญทางศาสนาอีกวันหนึ่งนะคะ ตรงกับวันเสาร์ที่24คือวันอะไรคะนักเรียน วันอาสาฬหบูชานะคะและหลังจากนั้นวันที่25นะคะก็จะเป็นวันเข้าพรรษาของไทยนะคะวันเข้าพรรษาของศาสนาพุทธนะคะ ส่วนวันที่28นี่นะคะคือวันสำคัญ อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะวันที่28ก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในหลวงรัชกาลที่10นะคะแล้ววันที่29นะคะก็จะเป็นวันภาษาไทยอันนี้นะคะมิตรก็จะยกตัวอย่างปฏิทินมาให้ดูนะคะว่าปฏิทินเนี่ยจะ บันทึกข้อมูลวันสำคัญต่างๆลงไปนะคะ ค่ะสไลด์นี้นะคะก็จะเป็นคำถามนะคะมิตรจะไม่ได้ให้แบบฝึกหัดนะคะ มิตรจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะคะแล้วก็มิตรก็จะเฉลยให้นะคะ ข้อที่1นะคะ1ปีมีกี่เดือนนะคะเราเรียนแล้วเมื่อกี้มิตรพูดแล้วนะคะ1ปีมีกี่เดือนคะนักเรียน1ปีเนี่ยมี12เดือนค่ะ นักเรียน ก็น่าจะตอบถูกกันทุกคนเลยนะคะ ข้อที่2ค่ะเดือนที่มีคำลงท้ายด้วยคมมีทั้งหมดกี่วันคะนักเรียน เดี๋ยวให้นักเรียนตอบในใจก็ได้นะคะ ค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมนะคะก็จะมีทั้งหมด31วันค่ะ ต่อไปข้อ3เดือนที่ลงท้ายด้วยยนเนี่ยมีทั้งหมดกี่วันอันนี้นักเรียนน่าจะรู้นะคะ ค่ะคำตอบก็คือ30วันค่ะ ต่อไปข้อที่4เดือนอะไรที่ไม่ลงท้ายด้วยยนกับคมมี1เดือนเท่านั้นที่มิตรเคยถามนะคะ เดือนอะไรคะนักเรียน ค่ะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เดือนที่5นะคะคือเดือนที่ไม่ลงท้ายด้วยยน กับคม มีกี่วัน เมื่อกี้มิตรเฉลยแล้วใช่ไหมคะว่าเดือนที่ไม่ลงท้าย ด้วยยนกับคมก็คือเดือนกุมภาพันธ์เดือนกุมภาพันธ์นั้นน่ะมีกี่วันคะนักเรียน คำตอบก็คือ28วันนะคะ28วันเก่งมากค่ะนักเรียน ค่ะในสไลด์นี้นะคะมิตรก็จะขอขึ้นบทที่2ไปเลยนะคะบทที่2เนี่ย เรื่องในบทที่2นะคะก็จะอยู่ในหนังสือของนักเรียนหน้า14นะคะเรื่อง ฉันเป็นใครนะคะเป้าหมายของการเรียนรู้นี้นะคะก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวและหรือในชีวิตของตนเองได้นะคะโดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้อง ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่ารูปภาพนี้นะคะเป็นรูปภาพอะไรนะคะ รูปภาพนี้นะคะคือเอกสารสำคัญนะคะเรียกว่าสำเนาทะเบียนบ้านในรูปนี้นะคะก็จะมีตาครุฑอยู่นะคะออกโดยนะคะกรมการปกครองนะคะขึ้นตรงกับกระทรวงมหาดไทยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยให้ข้อมูลอะไรเรานะคะเวลาที่เราไปศึกษา ก็ ตรงแถบตรงนี้นะคะก็จะเป็นรหัสประจำบ้านนะคะบ้านทุกบ้านก็จะมีรหัสประจำบ้านนะคะส่วนบรรทัดที่2เนี่ยก็จะมีชื่อนะคะอย่างสมมติว่า ของนักเรียนนะคะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านชื่อนักเรียนเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อและนามสกุลของนักเรียนนะคะส่วนถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นบอกสัญชาตินะคะสัญชาติไทยหรือว่าสัญชาติอื่นๆนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเพศนะคะเพศหญิงเพศชายนะคะ ส่วนบรรทัดที่3เนี่ยก็จะบอกรหัสประจำตัวประชาชนนะคะ13หลักคือเลข13หลักนะคะที่ทุกคนเกิดมาเนี่ยจะต้องมีนะคะ ส่วนถัดมาก็คือสถานภาพนะคะสถานภาพในนี้นะคะระบุว่าเป็นผู้อาศัยนะคะถ้าอย่างนักเรียนไปดูของ ผู้ที่ ชื่อเป็นเจ้าบ้านนะคะสถานภาพเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเจ้าบ้านนะคะแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะบอกเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะคะ ส่วนบรรทัดที่4เนี่ยก็จะบอกข้อมูลของมารดานะคะชื่อมารดานะคะแล้วก็สัญชาติไทยหรือว่าสัญชาติอะไรนะคะ ส่วนบรรทัดที่5เนี่ยก็จะบอกข้อมูลของมารดา บิดานะคะโทษทีค่ะ แล้วก็ บอกสัญชาตินะคะสัญชาติของบิดาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะคำว่ามาจากเนี่ยมาจากนะคะก็คือ ในกรณีที่ ผู้ที่ ย้ายสำเนาทะเบียนบ้านหรือว่าย้ายมาจากที่อื่นนะคะเขาก็จะระบุ ที่อยู่นะคะที่อยู่อันก่อนหน้านี้นะคะ ไว้ตรงนี้นะคะอย่างเช่น ย้ายมาจาก จังหวัด อื่นๆนะคะอำเภอตำบลอะไรก็ว่าไปนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของ การลงชื่อนะคะและการลงชื่อของนายทะเบียนนะคะที่เราไปแจ้งนะคะเขาก็จะลงชื่อตรงนี้นะคะ ค่ะ ทะเบียนบ้านนะคะก็สามารถให้ข้อมูลเรานะคะ ทีนี้ในชั่วโมงนี้เนี่ย ก็ มิตรก็จะขึ้นในเรื่องของบทที่2นะคะว่าฉันเป็นใครนะคะ ส่วน ในชั่วโมงหน้านะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของตัวเราและครอบครัวเรานะคะ ค่ะในชั่วโมงนี้ก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ